สวัสดีค่ะ วันนี้แซ่บเลย รู้สึกอื่นๆนะคะ ก็เลยอยากจะกินส้มตำค่ะ วันนี้ก็น่าจะกินคนเดียวอีกแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ มีทุกอย่างในตู้เย็นนะคะ จะเอามารวมๆกันค่ะ มีหัวหอยนะคะ มีชะอมที่เหลือค่ะ ใบบัวบกก็เหลือนะคะ แล้วก็ได้เก็บกระถินมาจากสวนค่ะ วันนี้เราจะมาตำแบบตำมั่วค่ะ อุยุอายาค่ะ อยากใส่อะไรก็ใส่นะคะ นี่เลยค่ะ เริ่มจะปรุงแล้วนะคะ ใส่ปลาร้าสองยี่ห้อเลยนะคะ แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลปี๊บที่ ที่เราเอ่อเคี่ยวไว้นะคะ วันนี้ต้องการน้ำเยอะๆนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกเข้าไปด้วยค่ะ ไม่ได้ใส่มะนาวนะคะวันนี้ เพราะว่าน้ำมะขามเปียกก็เปรี้ยวอยู่แล้วค่ะ มะเขือก็เปรี้ยวนะคะ แล้วเรายังจะใส่ผักดองที่เราดองไว้ด้วยนะคะ จะใส่น้ำผักดองเข้าไปด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ สังเกตกระปุกฝาแดงๆนะคะ เราจะแบ่งไว้ค่ะ นี่เลย ส้มสะใจมากเลยค่ะ ส้มผักนะคะ ส้มผักแป้นที่ทำไว้นะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ เราจะใส่กะหล่ำนะคะ มะเขือดองค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปเยอะๆเลยค่ะ ดีกับลำไส้นะคะ ดีกับสุขภาพด้วยค่ะ ทำเองดองเองค่ะ แล้วก็คลุกนะคะ ชิมก่อนค่ะ ถ้าได้ที่แล้วก็ใส่เครื่องที่เหลือลงไปเลยค่ะ นี่หัว หัวหอยนะคะ หัวหอย <laughs> เส้นมะละกอนะคะ พร้อมกับ เม็ดกระถินค่ะ แล้วมีใบกระเทียมด้วยนะคะ คลุกคลุกโคเลเลยค่ะ เรากินเองนะคะ ตำเยอะขนาดนี้ น่าจะกินหมดนะคะเนี่ย นี่เสร็จแล้วค่ะ เราจะมีหน่อไม้ต้มด้วยนะคะ กินกับส้มตำอร่อยมากเลยค่ะ โอ้ เติมขนมจีนไปอีกนะคะ ขนมจีนเหลือแค่นี้ค่ะ ถ้ามีเยอะกว่านี้ก็น่าจะกินหมดเหมือนกัน นี่เลยค่ะ มากินด้วยกันนะคะ เดี๋ยวยังไงขออนุญาตกินก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>